สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ดวงความรักคนโสดรายเดือนมาแล้วนะคะ กับอาจารย์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ เรามีเรื่องราวความรักของหัวใจคนโสดตามแต่ละราศีมาเล่าสู่กันฟัง คลิปนี้นะคะเราจะบอกว่าพลังงานของคนรักเก่า คุณอาจจะรอคอยอยู่ราศีอะไรจะกลับมา หรือถ้าไม่มีการรอคอยแล้วคุณปรารถนาในรักใหม่ ลักษณะของคนรักใหม่มีเกณฑ์แบบไหนที่จะเข้ามา
เปิดใจกว้างๆนะคะ คลิปพลังงานความรักรายเดือนนี้เป็นเพียงภาพรวมเท่านั้น ปรารถนาให้ผู้ที่ฟังคลิปนี้มีความสุขได้คำตอบแห่งความรักค่ะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ เดี๋ยวเราจะจัดการวางไพ่ในตำแหน่งดวงชะตาของคุณในเดือนสิงหานี้กับหัวใจคนโสดกันนะคะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมนะคะ และคนที่เกิดในเกณฑ์ลัคนาราศีกุม ฟังไปด้วยกันได้กับเรื่องราวพลังงานความรักคนโสดในช่วงของเดือนสิงหานี้ ชาวราศีกุมขาก่อนที่เราจะไปดูในเรื่องของความรักเก่าที่คุณปรารถนาและรอคอยในเดือน 8 สิงหานี้ จะใช่คนที่คุณรอหรือเปล่าราศีเขาจะปรากฏขึ้นในคลิปนี้ค่ะ ส่วนคนที่ปรารถนาในเกณฑ์รักใหม่เราจะบอกถึง 6 ราศีที่มีอิทธิพลที่เป็นเกณฑ์รักใหม่ให้กับคุณในคลิปนี้ เรามาเริ่มกันที่พื้นดวงของคุณกันก่อนนะคะ ชาวราศีกุม ชาวราศีกุมต้องใช้คำว่าพื้นดวงของคุณยังมีพลังงานในกลุ่มคนที่รอรักเก่า เขาเรียกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ตัดไม่ขาดเราก็รู้แหละว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันได้เกิดขึ้นแล้ว มันจบไปแล้ว แต่หัวใจของเรามันก็หยุดคิด แล้วก็หยุดลำพันถึงเขาไม่ได้นะคะ มันก็จะเด่นแล้วก็มีเกณฑ์เกิดขึ้น แต่ในขณะเดียวกันถ้าถามว่าคุณจะค่อยๆดีขึ้นไหม คุณจะค่อยๆดีขึ้น แต่ณเวลานี้คนที่เพิ่งเลิกกับแฟนใหม่ๆ คนที่เพิ่งเลิกกับแฟนได้ไม่เกิน10 เดือนนะคะ นั่นยังคงมีเกณฑ์ที่จะผูกสัมพันธ์รอรักเก่าค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ ปฏิกิริยาของคุณเขาเรียกว่าความเป็นตัวตนของคุณมันจะค่อยชัดเจนขึ้น และกลับมาลืมได้เด็ดขาด คือลืมแบบตัดฉับนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ คุณก็ยังคิดถึงรักเก่าอยู่นะ อีกแง่มุมหนึ่งในชีวิตของคุณ ถ้าคุณจะพบเจอความรักดวงของคุณในเดือนนี้ พื้นฐานดวงของคุณเหมาะกับคนที่มีอายุมากกว่า เหมาะกับคนที่มีมุมความคิดวิสัยทัศน์มุมมอง มีความเป็นตัวเอง มีความเป็นผู้นำอย่างชัดเจน มีความเชี่ยวชาญเก่งในทักษะของเขาอะค่ะ และคุณต้องเจอคนที่อายุมากกว่า ถึงจะนำพาความอบอุ่นใจมาให้คุณได้ ใครที่ชอบเด็กลองเปลี่ยนแนวคิดดูไหมคะ ผู้ใหญ่อาจจะตอบโจทย์และอบอุ่นมากกว่า ทีนี้เราไป เมื่อเราทราบพื้นดวงนะคะว่าอ๋อเรายังรอรักเก่าเราควรจะเหมาะกับคนอายุมากกว่าเราไปดูในเรื่องของเกณฑ์รักเก่ากันดีกว่านะคะ มาสู่เกณฑ์รักเก่านะคะที่คุณปรารถนาจะรอคอยยังอยากรู้ว่าเขาจะกลับมาไหม3ราศีที่มีอิทธิพลในคลิปนี้นะคะได้แก่คนราศีมังกรราศีพฤษภแล้วก็ราศีกัน3ราศีนี้ตรงกับหัวใจที่คุณกำลังอยากได้คำตอบว่าเขาจะกลับมาหรือเปล่าถ้าคุณปรารถนาอยากให้เขากลับมามองแบบนี้นะคะความรักณเวลานี้ต่างคนต่างรู้ดีว่ามันเลิกกันเพราะอะไรเราเลิกกันเพราะเรารักกันไม่มากพอแล้วเรารู้สึกถึงความ จุดอิ่มตัวของความสัมพันธ์มันจึงเป็นเหตุและผลที่เราเลิกกัน เราจะไม่มองว่าบุคคลที่3นำพาให้ความรักมันหักเราจะมองว่าเราสองคนนั่นแหละมันมีปัญหากันจนเกิดช่องว่างทำให้บุคคลที่3ก้าวเข้ามานะคะเมื่อมันเลิกกันไปแล้วอะค่ะมันก็ได้ใช้ชีวิตกันอิสระตัวคุณอาจจะคิดถึงใน3ราศีนี้คนใดคนหนึ่งนะคะคิดถึงเกณฑ์รักเก่าแต่ว่าเขาอะไม่ได้คิดถึงคุณนะคะยังไม่ได้คิดถึงแล้วการที่เขาได้เป็นอิสระจากคุณโดยมีคนใหม่ไปเลยก็ตามหรือจะอยู่เป็นโสดก็ตามเขามีความสุขกับการใช้ชีวิตค่ะทีนี้คนที่รอรักเก่ามันจะมีเกณฑ์แปลกๆอยู่อย่างหนึ่งว่า โอกาสการเจอกันยังคงอยู่เพราะฉะนั้นมันเข้าสู่เกณฑ์ที่ว่า รักเก่านี้ยังคงอยู่ใน เหตุและผลที่เราต้องเจอกัน 1 อาจจะทำธุรกิจร่วมกัน 2 อาจจะทำอยู่ในโครงการหรือว่าโปรเจกต์งานหรือว่าในสำนักงานเดียวกัน หรือ 3 เขาอาจจะเป็นกลุ่มคนที่จะต้องมาติดต่อสื่อสารระหว่างองค์กรระหว่างออฟฟิศพ่อค้าลูกค้ากับคุณก็เป็นได้มันมีเหตุต้องคุยกันเพราะฉะนั้นถ้าได้เจอกันบ้างมันจะมีความลังเลเกิดขึ้น และคุณก็อาจจะมีโอกาสได้พูดคุยกับเขาแต่ไม่ได้การันตีว่าความรักมันจะเดินหน้าต่อทีนี้เราจะมองในมุมอีกต่างหนึ่งนะคะที่คนรอรักเก่าถ้าคุณรอรักเก่าแล้วมันจบและไม่มีเกณฑ์ได้เจอกันเลยมันไม่มีโอกาสต้องเจอกันหรือมีปฏิสัมพันธ์กันนั่นคือจบ ให้คุณ move on ตามพลังงานคลิปนี้แต่ถ้าคุณยังมีเกณฑ์คุยกันอยู่มีการสื่อสารกันอยู่ด้วยเรื่องอะไรก็ตาม มันยังเกิดความลังเลก็ไม่แปลกที่คุณตัดใจจากเขาไม่ได้มันยังเกิดการลังเลในใจเขาเช่นเดียวกันแต่ไม่ได้การันตีว่าคุณจะกลับมารักกันเหมือนเดิมแต่พลังงานของคลิปนี้มันขึ้นว่าคุณเหมาะที่จะเป็นเพื่อนกันมากกว่า เอาล่ะค่ะก็ไม่รู้จะตรงใจคุณหรือเปล่าในเมื่อคนหนึ่งอาจจะวางเราเป็นเพื่อนแต่เราซึ่งรอเขาอยู่มองเขาเป็นคนรัก การที่เราจะให้หัวใจใครแต่ว่ามุมมองคนละสถานะมันก็ไม่น่าจะไปในทิศทางของความรักได้แล้ว เอาละค่ะ ก็ลองตัดสินใจดูว่าจะรอต่อหรือเปล่า แต่สุดท้ายปลายทางถ้าการรอคอยไม่เป็นผลคุณก็จะกลับมาเป็นคนมีความมั่นใจในตัวเองเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวคุณก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ แล้วคุณก็จะลืมเขาได้สนิทใจ ทีนี้เราไปดูต่อนะคะ ในกลุ่มคนที่ปรารถนาเกณฑ์รักใหม่ 6 ราศีดังต่อไปนี้นะคะ ที่เป็นเกณฑ์รักใหม่ให้กับคุณค่ะ ได้แก่ราศีมีน ราศีพิจิก ราศีกรกฎนะคะ ราศีมังกร ราศีพฤษภ ราศีกันแหมหนีราศีเกณฑ์รักเก่าไม่พ้น ไม่ใช่หมายถึงรักเก่านะคะ คนใหม่ยังมีราศีเดียวกับคนเก่าที่เลิกกับคุณไปอีก เราจะหนีไม่พ้นกันเลยหรือไง 6 ราศีนี้อาจจะเป็นเกณฑ์ที่กำลังสื่อสารพูดคุย มีปฏิสัมพันธ์ กำลังคุย กำลังจะขยับสถานะ หรือกำลังจะก้าวเข้ามาในอนาคตนะคะ เป็นพลังงานที่ดีค่ะ เป็นพลังงานของความรัก และคนที่จะก้าวเข้ามาในเดือนนี้สำหรับคนที่แหมโชคดีจริงๆนะ นั่นหมายถึงเขาปรารถนาในความมั่นคงของคำว่าครอบครัว เขาพร้อมที่จะมีครอบครัว หรืออีกในนึงเขาก็พร้อมที่จะคบกับใครสักคนหนึ่งแบบนานๆยาวๆนะ ใช้เวลาอยู่ด้วยกันนานๆ เขาเป็นคนที่จะไม่โลเลหรือว่าไม่เปลี่ยนความรู้สึกจากความสัมพันธ์ง่ายๆ เพราะเขาจริงจังและจริงใจ ซึ่งมาเจอคุณอีก ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ที่จริงจังและจริงใจด้วย มันจะดีมากๆเลยค่ะ คู่นี้นะคะ พลังงานถ้าคุณได้เจอ อาจจะเจอ1ราศีหรืออาจจะเจอมากน้อยในการสื่อสารพูดคุย สุดท้ายคุณก็จะต้องเลือกคนที่เหมาะกับตัวคุณ แต่ละคนจะมีการเลือกแตกต่างกันนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ความสัมพันธ์ในเกณฑ์รักใหม่อาจจะได้เจอคนที่มีอายุมากกว่านะคะ และคนอายุมากกว่าเต็มไปด้วยพลังงานของความห่วงใย ความรักนะคะ การทนุถนอมคุณ การดูแลและการเอาใจใส่ค่ะ ส่วนคุณนะคะก็อย่าเขาเรียกว่าอย่าหวังว่าเขาจะต้องมาอุปการะเราอุปถัมภ์เราในทุกเรื่องราว ให้มองว่าคุณก็มีศักยภาพ มีหนึ่งสมองสองมือในการทำมาหากินและหาเงินนะคะ เพราะว่าความรักของคุณน่ะ ต่อให้รักกันมากแต่ถ้าคุณไม่เก่ง เขาก็ไม่โอนะ เพราะตำแหน่งที่เขาก้าวเข้ามาในดวงชะตาของคุณเป็นคนที่มีความพร้อม ใช่เขาอาจจะอุปการะคุณได้แน่นอน แต่ตัวคุณก็ไม่ควรจะป้อแป้ปวกเปียกนะคะ จนเขารู้สึกว่าฉันได้อะไรมาเป็นแฟน อันนี้แอบเตือนนะคะ เพราะในตำแหน่งเนี้ยคุณกับเขาเนี่ยถ้าคบกันแล้วเนี่ยสามารถที่จะต่อยอดทำธุรกิจด้วยกันได้ เขาเรียกว่าอยู่เป็นคู่แบบคู่ทำธุรกิจ ทำธุรกิจด้วยกันก็มีแต่ร่ำรวยค้ำคูณกัน แต่ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายเกาะเป็นอุ้ยเกาะเชียเป็นปิงเลยไม่ได้ ไม่ work นะคะ พลังงานของเขานะคะเป็นคนอบอุ่นค่ะ เป็นคนเข้าใจเอาใจใส่เก่ง และเป็นสุดยอดปรารถนาของคนที่อยากได้เขามาเป็นคู่ แต่ด้านมาสนใจคุณถือว่าคุณโชคดีค่ะ เป็นคนที่มีความพร้อมหน้าที่ฐานะ เขาเป็นคนมีโชคในเรื่องของความรัก แล้วก็มีโชคในเรื่องของการงาน และก็การเงินอยู่สม่ำเสมอ แสดงว่าบางคนก็ถูกหวยจนสร้างเนื้อสร้างตัวอารมณ์ประมาณนี้นะคะ เป็นคนที่เรียบง่ายค่ะบางครั้งดูสันโดษนะคะ บางครั้งก็มีมุมส่วนตัวเยอะ เป็นคนที่เราอาจจะเดาใจเขายากนะคะ เป็นคนทรงความรู้ทรงภูมิปัญญาที่ดีนะคะ บางครั้งการแต่งตัวก็ดูเรียบแล้วก็คลาสสิกนะ เป็นคนไม่หวือหวาอะไร และบางคนที่ถ้าชอบอะไรแล้วก็จะชอบอยู่แบบนั้นนะคะ ไม่ค่อยเปลี่ยนใจอะไรง่ายๆ บางครั้งก็สมถะนะคะ ใช้ของแพงไม่ว่าแต่ขอให้มันทนมันถึกนะ มันอึดในการใช้ เพราะเป็นคนไม่ชอบเปลี่ยนอะไรบ่อยๆ ไม่ใช่คนแฟชั่นจ๋า แต่เป็นคนมีรสนิยมในการแต่งตัวนะคะ ดูดีใช้ของถูกก็ดูแพงได้นะ คนแบบนี้นะคะ เป็นคนทำมาหากินเก่งนะคะ แล้วก็เป็นคน เขาเรียกว่า เล่นแร่แปรธาตุหรือว่าเป็นคนมีรายได้มากกว่า1ช่องทาง ซื้อทางนู้นจ่ายทางนี้ซื้อทางนู้นขายทางนี้แบบอัพราคาก็เป็นความสามารถเฉพาะตัวเป็นนักเจรจาที่ดี เห็นไหมคู่ครองของคุณมาในเกณฑ์ที่ดี มีโอกาสที่จะเป็นชาวต่างชาติด้วย แต่ไม่อยากปิดกั้นนะคะ มีโอกาสที่เอาเป็นว่าเขามีอายุมากกว่าคุณมีความพร้อมในหลายๆด้าน เป็นคนมีหน้ามีตานะคะ เป็นคนที่หลายๆคนมองเห็นถึงความเก่งของเขานะคะ แต่ของคุณก็ตกในตำแหน่งที่ดีนะคะ แต่นั่นหมายถึงเมื่อคุณได้ครองคู่กับเขาหรือคบกับเขาอ่ะ มันจะพากันสร้างธุรกิจส่วนตัวหรือมีรายได้ก้าวเข้ามา แล้วคุณก็จะเป็นคนที่อยู่ในตำแหน่งของ9ทรัพย์9เหรียญ ก็คือเป็นคนที่มีทรัพย์ติดตัวก็คือพอทำธุรกิจร่วมกันก็ต่างคนต่างร่ำรวยแล้วก็ค้ำคูณกันค่ะ นี่คือภาพรวมของคู่ที่จะเข้ามาในดวงชะตาของคุณนะคะ แต่ถ้าถามว่า ถ้าเข้ามาแล้วเนี่ยความรักจากนี้จะเป็นยังไง ถ้าคุณตัดสินใจเลือกคนถูก ความรักของคุณน่ะมันก็จะเป็นความรักที่อาจจะต้องมีบททดสอบนิดนึงก็คือ อาจจะเป็นคุณหรือเป็นเขานะคะ ที่มีดวงจรดวงเดินทางหรือเป็นคนไกลกันต้องมีการเดินทางเจอกัน มันอาจจะมีอุปสรรคไม่สามารถเจอกันได้บ่อยๆหรอกเช้าเย็นเช้าเย็นไม่ใช่แบบนั้น เป็นคนที่อาจจะอยู่ไกลกันด้วย เพราะฉะนั้นความเชื่อใจจึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับความสัมพันธ์ในคู่นี้นะคะ นี่คือภาพรวมของเกณฑ์รักใหม่ของคุณ ถือว่าดีนะ ถือว่างดงามแล้วก็สวยงามสำหรับรักใหม่ ทีนี้คนที่รอรักเก่ากับคนที่ปรารถนารักใหม่ ถ้ารอรักเก่าแล้วรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้เรามาเปิดประตูดวงมองหาหรือพร้อมที่จะเปิดใจกับรักใหม่ดีกว่าไหมคะ เพราะว่าในพลังงานของคลิปนี้รักใหม่ให้เกณฑ์ที่ดีกว่า แต่แล้วแต่คุณนะคะไม่มีการบังคับกัน นี่เป็นการพยากรณ์ดวงความรักคนโสดรายเดือนแบบภาพรวม เดี๋ยวเราจะมีการ ดูดวงในเรื่องของแรนดอมความรักความรู้สึกของเขาราศีนักษัตรที่จะปรากฏขึ้นนะคะ รวมถึงเราจะมีเรื่องเล่านะคะ เกี่ยวกับเครื่องรางของขลังความเชื่อ การเล่นเกี่ยวกับไสยศาสตร์ของแต่ละประเทศ แต่ละชนเผ่าแต่ละมุมโลก มาเล่าสู่กันฟังในรูปแบบของพอดแคสต์นะคะ รวมถึงอาจจะคล้ายๆละครวิทยุนะคะ ที่ผู้เฒ่าผู้แก่นอนฟังอยู่ใต้ถุนบ้านนะ ให้คุณได้ขับรถฟังเพลินๆ ให้คุณนอนไปฟังเพลินๆ สยองขวัญก่อนนอนดีไหมคะ เดี๋ยวจะมีเราเคยเห็นผีถ้วยแก้วไหมคะ ต่างประเทศเขาก็มี ฝากกดติดตามช่องนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ